เอาละไอ้บ่าววันนี้กูจะมาตอบ Q&A ที่แม่งมีกันอยู่ สองคน เอาละเอาละวันก่อนหน้านั้นเลยนะคือผมอ่านภาษาไทยไม่ออกฉะนั้นก็ผมจะเรียกคนคนหนึ่งมานะ ออกมาได้ละ
เฮ้ยโย่แชท
โอเคอันนี้จะเป็นผู้ช่วยผมนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้มันนั่งไปนะ เปลี่ยนได้ก่อน
เฮ้ย
โอเคอันนี้เป็นคำถามแรกของเรานะครับผม
โอ้ยกูมองไม่เห็น
เอาละคำถามแรกของเราวันนี้นะผมก็คือ จากคุณ
กูมองไม่เห็น
แรนดอมดูนะฮะ
Answer me ทำอะไรไม่รู้ YouTube นั้นต้องการอะไร
เอาใหม่ดิ
Answer me ทำอะไรไม่รู้ YouTube นั้นต้องการอะไร
ผมก็ไม่รู้ โอเคคำถามที่สองกันต่อไปกันเลยนะฮะผมคำถามจากคุณ เค คานินบาอีเดอ
งั้นก็ Q&A ฉันควรจะใส่ Q&A หรือเปล่า หรืออ๋อควรไปถามที่อื่น หรือควรจะปล่อยให้มีเม้นเดียวแบบนี้ดี
ที่คุณถามมานะผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นผมจะให้ไปเลยนะครับผมหนึ่งไลค์นะฮะใช่ สรุปก็ไม่ให้คำถามอยู่ดีถ้าคุณถามว่าปล่อยเป็นหนึ่งไม่ได้ดีไหม
มันกลายเป็นสองแล้ว
ผมคิดว่าผมต้องการ คำถามมากกว่านี้ โอเคก็หมด Q&A สองคนแรกแล้ววันนี้เดี๋ยวกูจะกลับมาอีกที
มันก็
อาจจะเราจะผ่านมาประมาณ3 วันไม่ก็4 วันมั้งถ้าหากว่าไม่มี Q&A อันอื่นก็ ปล่อยไว้งั้นแหละคิดไปแหละคลิปสุดท้าย
<laughs>
เอาละคำถามทุกอย่างก็หมดไปแล้วนะซึ่ง จะถามแล้วก็ถามมาด้านล่าง comment ในคลิปนี้นะ แล้วไม่จะพูดหรือเปล่าครับผมคุณผู้ช่วย
ผมเพิ่งพิมพ์มาเมื่อกี้เพราะฉะนั้นถามซะ
หมายความว่าไงว่าถามซะ
เพราะว่าผมเพิ่งพิมพ์ไปเมื่อกี้และคำว่าถามนั้นเพื่อให้คนดูคนอื่นนั้นจะได้ลงมาถามใน comment คุณไงเราจะได้มี comment เยอะๆเพิ่มขึ้น
อ่า
ไม่ต้องการเหรอ
ตรงๆนะครับ ผมชอบตอบคำถาม